สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie จงอย่าอยู่กับคนที่มีความคิดเป็นลบและอย่าคบคนที่รั้งคุณไว้เพื่อไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าจงอย่าทำอะไรเพื่อแค่ฆ่าเวลาและอย่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะครับหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าโลแกนลัคกี้ปี สองพันสิบเจ็ด แผนปล้นลัคกี้โชคดีโลแกนเป็นเรื่องราวของครอบครัวตระกูลโลแกนครับที่พวกเขาเนี่ยเจอโชคร้ายมาทั้งชีวิตยากจนข้นแค้นแล้วก็โดนโกงสารพัดแต่พระเอกเนี่ยก็เลยวางแผนครับเปลี่ยนชะตาชีวิตครอบครัวตระกูลตัวเองเลยเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรเขาใช้วิธีไหนเขาฉลาดแค่ไหนและเขาทำมันได้ยังไงถ้าอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอย เรื่องราวของหนังได้เริ่มต้นขึ้นที่เวสต์เวอร์จิเนียพระเอกเนี่ยเขามีชื่อว่าจิมมี่มีลูกสาวหนึ่งคนที่เขารักมากๆตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ได้หย่ากับเมียของเขานะครับเนื่องจากเมียของเขาเนี่ยไปมีผัวใหม่พระเอกเนี่ยมีสิทธิ์เจอลูกแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็มีความสุขมากๆอาชีพของพระเอกเขาทำงานเป็นพนักงานขุดเจาะให้กับสนามแข่งรถชาร์ลอตที่อยู่ในนอร์ทแคโรไลนาต้องทำงานขับรถขนดินทั้งวันทั้งคืนแหละครับเขาเพิ่งจะเข้ามาทำงานได้ไม่นานแล้วหัวหน้าเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าพระเอกเนี่ยเดินกระเพกแปลกๆก็เลยเรียกมาคุยจากนั้นเนี่ยหัวหน้าก็เลยไล่พระเอกออกครับเนื่องจากเขาเนี่ยขาเป๋แต่ว่าไม่ยอมกรอกลงไปในใบสมัครพระเอกเขากลัวนะว่าถ้าเกิดกรอกลงไปในใบสมัครเนี่ยจะไม่มีใครที่ไหนเนี่ยรับเขาเข้าทำงานสาเหตุที่พระเอกขาเป๋เป็นเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการเป็นนักกีฬาฟุตบอลดาวรุ่งในสมัยตอนที่เขาเนี่ยยังเรียนอยู่แต่พอขาหักบาดเจ็บแบบนี้ทำให้เขาต้องจบอนาคตลงแล้วก็หาใช้แรงงานเลี้ยงชีพไปวันๆแถมก็ดันซวยครับโดนเจ้านายไล่ออกอีกเพราะบริษัทเนี่ยกลัวว่าพระเอกจะมาฟ้องบริษัททีหลังเพื่อเรียกเอาเงินประกันนะครับทั้งๆที่เขาไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เซ็งครับขับรถเครียดกลับบ้านและเขาก็มาหาน้องสาวตัวเองน้องสาวพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าเมลลี่นะครับเธอเป็นช่างทำผมอยู่ในร้านเสริมสวยและเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ชำนาญเส้นทางมากๆเธอมักจะขับรถไปส่งลูกสาวของพระเอกไปซ้อมเต้นที่งานกิจกรรมโรงเรียนตลอดเวลาเพราะส่วนใหญ่เนี่ยพระเอกมักจะขี้หลงขี้ลืมโทรศัพท์ก็ไม่พกอีเมลก็ไม่มีติดต่อยากแถมค่าโทรศัพท์เนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะจ่ายเขาชอบค้างจ่ายบิลค่าโทรศัพท์สามเดือนอยู่บ่อยๆพระเอกเป็นพวกต่อต้านเทคโนโลยีนะจากนั้นพระเอกก็ไปหาเมียเก่าของเขาซึ่งเมียเก่าเนี่ยก็โกรธพระเอกครับตอนนี้เธอมีผัวใหม่ไปแล้วเธอโกรธเรื่องที่พระเอกเนี่ยบกพร่องในการทำหน้าที่พาลูกสาวไปเจออะไรก็ไม่รู้แต่ละวันแถมน้องสาวของพระเอกเนี่ยก็ขับรถเร็วจนโดนตำรวจออกใบสั่งซึ่งมันก็คือรถในเต็นท์รถของผัวใหม่ของเธอนะครับผัวใหม่ของเธอเนี่ยเปิดเต็นท์รถขายรถมือสองแล้วเดือนหน้าพวกเธอเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่นแล้วซึ่งมันไกลจากที่นี่ทำให้พระเอกเนี่ยไม่พอใจเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยไปหาลูกยากมากขึ้นพระเอกเนี่ยก็เลยขู่ว่าผมจะฟ้องคุณและจะหาทนายมาแต่เมียเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ขัดขวางนะถ้าเกิดพระเอกจะมาหา แล้วก็ให้สิทธิ์เลี้ยงดูเต็มที่ แล้วก็รู้ได้ว่าพระเอกเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะจ้างทนายหรอก ตกตอนคืนเนี่ยพระเอกก็เดินทางไปที่บาร์ครับที่เขาไปเที่ยวเป็นประจำ แล้วก็เจอกับคนสูบบุหรี่อยู่หน้าร้านเป็นประจำไอ้นี่แม่งสูบทุกวันจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เข้าไปหาน้องชาย ซึ่งน้องชายของพระเอกมีชื่อว่าคลาย ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันนะครับ คลายเนี่ยก็เป็นคนพิการแขนด้วนข้างซ้ายหนึ่งข้าง เขาเสียแขนตอนที่เป็นทหารไปรบในสงครามอิรัก จากนั้นคนดังเนี่ยก็เข้ามาที่บาร์ครับ ซึ่งเขามีชื่อว่าแม็กซ์ แม็กซ์เนี่ยก็เป็นอดีตนักแข่งที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเปิดบริษัทขายเครื่องดื่มชูกำลัง และพอมันเห็นว่าคลายเนี่ยมีแขนเดียวแขนด้วน ก็ดันไปพูดบูลลี่ครับ พูดล้อว่าชายแขนด้วนชงเหล้าช่างเป็นอะไรที่มหัศจรรย์เยี่ยงนัก แม็กซ์เนี่ยมันก็เลยอยากจะถ่ายรูปลงโซเชียลที่มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง ล้านคน เพราะว่ามันแปลกดี แต่พระเอกในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่พอใจที่มีคนมาบูลลี่น้องชายเขา แต่พวกมันไม่รู้นะว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน พระเอกเนี่ยก็เลยแกล้งขอถ่ายรูปครับ เพราะเห็นว่าแม็กซ์เนี่ยเป็นคนดัง พอถ่ายรูปเสร็จพระเอกเนี่ยก็จับหัวมันโขกโต๊ะ พร้อมกระทืบครับชกต่อย แต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมีแค่คนเดียว เปิดก่อนได้ปูดอย่างกับเมลาย โดนพวกมันเนี่ยกระทืบซ้ำเหยจนสะบักสะบอม คลายในตอนนั้นก็ได้หยิบขวดเหล้าออกมาขวดหนึ่ง พร้อมกับยืมไฟแช็กไอ้คนดูดบุหรี่อยู่หน้าร้าน เขาปาขวดเหล้าครับ พร้อมกับไฟแช็กเข้าไปในรถของพวกมัน จนรถเนี่ยถูกเผามอดทั้งคัน พวกมันเนี่ยก็พยายามจะเอาโทรศัพท์ครับมาถ่ายรูปลงโซเชียลเพื่อเป็นหลักฐาน แต่พระเอกเนี่ยก็ไปคว้าโทรศัพท์ของพวกมันแล้วก็ปาเข้าไปในรถเลย ทีนี้แหละไม่มีหลักฐานแล้ว จากนั้นพระเอกเนี่ยก็หันมาพูด keyword ใส่คลายครับ บอกว่าดอกกระหล่ำ พอคลายได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รู้ทันทีว่าพระเอกมีแผนจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยก็พูดแบบนี้แหละทำให้คลายเนี่ยต้องติดศาลเด็กตั้งแต่อายุ สิบสาม มาแล้วทีหนึ่ง จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เขียนกฎขึ้นมา สิบ ข้อครับ มันก็คือแผนที่เขาจะทำการปล้นเงินนั่นเอง มันเป็นเหมือนคติเตือนใจนะครับ บอกว่าถ้าสนใจจะปล้นเนี่ยต้องมีแผน แผนสำรอง ตั้งระบบสื่อสาร เลือกพรรคพวกให้ดี เตรียมรับเรื่องไม่คาดฝัน งานอาจจะเข้า อย่าโลภมาก อย่าลืมว่างานอาจจะเข้าได้ทุกเมื่อ และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะหยุด ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ชวนน้องชายนี่แหละมาปล้นด้วยกันเลย โดยพวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะปล้นสนามแข่งรถชาลอตที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนเมืองเมืองหนึ่งเลย มีเงินหลั่งไหลเข้ามา มีตู้เซฟเก็บเงิน มีตำรวจเป็นของตัวเอง แถมยังมีคุกที่เอาไว้ขังพวกที่ชอบเบี้ยวจ่ายเงิน และก็ผู้ที่ชอบเมาตีกันนะครับ ซึ่งสาเหตุที่พระเอกเนี่ยอยากจะปล้นที่นี่เป็นเพราะว่าในตอนที่เขาทำงานอยู่ สนามก็ได้มีการจ้างบริษัทของพระเอกมาขุดเจาะซ่อมชั้นใต้ดิน เพื่อทำการซ่อมแซมท่อน้ำที่รั่ว และบังเอิญว่าก็ดันไปขุดเจาะโดนผนังกำแพงเข้าครับ ทำให้พระเอกเห็นว่ามันมีท่อสายเดินเงิน ที่สนามเนี่ยได้สร้างขึ้นเป็นระบบอัตโนมัติ ส่งเงินเดินท่อนี้เนี่ยไปยังตู้เซฟ ที่เป็นตู้นิรภัยเอาไว้เก็บเงิน ทำให้พระเอกเลยอยากจะใช้ช่องว่างตรงนี้นี่แหละ ในการปล้นเงินออกมาแต่การจะระเบิดห้องนิรภัยเนี่ยก็ไม่ได้ทำง่ายๆ พระเอกก็เลยไปหาชายคนหนึ่งที่ติดคุกอยู่ในตอนนี้ เขามีชื่อว่าโจ เป็นอดีตโจรที่เคยเลื่องลือด้านการปล้น และก็เป็นมือวางระเบิดที่เป็นเหมือนตำนาน อีกหกเดือนเนี่ยโจก็จะพ้นโทษแล้วนะครับ พระเอกเนี่ยก็ตามสืบมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยโจกำลังถังแตก เอาเงินที่ปล้นมาได้เนี่ยไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ตรงข้างบ้านครับ เป็นเงินประมาณสัก เก้า ก้าหมื่นเจ็ดพัน เหรียญแต่ตอนนี้เนี่ยเมียก็ขุดแล้วก็หนีไปกับผัวใหม่เรียบร้อยแล้วทำให้โจเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวเลยในตอนนี้ซึ่งพระเอกก็ได้เล่าแผนการให้ฟังว่าเขาเนี่ยอยากจะให้โจครับไประเบิดห้องนิรภัยที่เป็นระเบิดระบบวงจรเท่านั้นโดยที่จะวางแผนให้โจเนี่ยแหกคุกออกไปแล้วก็จะเอาโจเนี่ยกลับมาส่งในคุกเหมือนเดิมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้เขาเนี่ยไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งโจเนี่ยก็ช็อกเลยครับนี่พวกแกจะพาฉันแหกคุกกลางวันแสกๆเพื่อที่จะให้ฉันไประเบิดในห้องนิรภัยแล้วจะพาฉันกลับเข้ามาในคุกแบบเดิมเนี่ยนะพวกแกเนี่ยมันปัญญานิ่มจริงๆโจเนี่ยก็ถามถึงส่วนแบ่งครับและฉันจะได้เท่าไหร่ซึ่งพระเอกก็บอกว่าแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ โจเนี่ยก็เลยตกลงแต่ว่าเขาเนี่ยจะชวนน้องชายสองคนให้มาร่วมภารกิจนี้ด้วยครับกันพวกพระเอกโกงจากนั้นพระเอกกับคลายเนี่ยก็เดินทางไปหาน้องของโจซึ่งก็มีอยู่กันสองคนนะบอกว่าโจเนี่ยให้มาหาและทั้งคู่เนี่ยก็คุยเรื่องแผนกันซึ่งแผนแรกเนี่ยพระเอกได้วางแผนนะครับให้คลายเนี่ยขับรถพุ่งชนร้านสะดวกซื้อเพราะว่าคลายเนี่ยไม่มีใบขับขี่นะครับใบขับขี่เขาเนี่ยโดนระงับไปสองปีแล้วศาลเนี่ยก็เลยตัดสินให้คลายเนี่ยติดคุกเป็นเวลาเก้าสิบวันทำให้คลายกับโจเนี่ยได้มีโอกาสได้เจอกันครับและคลายเนี่ยจะช่วยโจแหกคุกตามแผนที่พระเอกนั้นได้วางเอาไว้ในขณะที่พระเอกกำลังกินขนมอยู่เขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าซิลเวียเป็นหมออาสานะครับที่ทำงานอยู่บนรถพยาบาลสาธารณะคือเธอเนี่ยจะตระเวนไปตามแหล่งชุมชนต่างๆทั่วเวสต์เวอร์จิเนียเพื่อฉีดวัคซีนให้กับคนในเมืองแล้วเธอเนี่ยก็จำพระเอกได้เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นรุ่นน้องของพระเอกในตอนสมัยเรียนซึ่งในตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็กำลังฮอตมากและดูเหมือนว่าซิลเวียเนี่ยก็จะเคยแอบชอบพระเอกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนางเอกเนี่ยเธอก็ฉีดยากันบาดทะยักให้พระเอกเธอทำงานอยู่บนรถพยาบาลอาสาแล้วก็คุยถึงเรื่องความหลังกันเล็กน้อยพระเอกเนี่ยก็เลยเห็นว่ารถพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างเก่าตัวปั่นไฟก็เริ่มจะเสื่อมแล้วก็เลยแนะนำอู่ดีๆให้ครับราคาถูกเป็นอู่ที่เขารู้จักก่อนที่จะจากกันพระเอกเนี่ยก็ได้ถามกับเธอไปว่าเมื่อตอนสมัยเรียนเนี่ยเราเคยจูบกันหรือเปล่านางเอกเนี่ยเธอก็เลยด่าไป what the fuck นั่นเป็นคำถามที่แย่ที่สุดเลยเท่าที่ฉันเคยได้ยินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเคยจูบกันนั่นแหละพระเอกเขาจำได้กลับบ้านมาเนี่ยพระเอกก็ใช้ให้น้องสาวครับเอาสีทาเล็บเนี่ยมาทาตัวแมลงสาบมีสีชมพูมั่งสีเทามั่งสีน้ำเงินมั่งครับเพื่อวางแผนจะปล้นนี่แหละในขณะที่พระเอกเนี่ยวางแผนเตรียมตัวเสร็จสรรพจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเจ้านายที่เคยไล่เขาออกซึ่งเจ้านายเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมืองที่เราขุดกำลังจะเสร็จแล้วแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไล่นายออกตอนนั้นถึงนายไม่โดนไล่ออกเนี่ยพวกเราก็จะถอนกำลังออกมาอยู่ดีเพราะมันใกล้เสร็จแล้วทำให้พระเอกก็ตกใจพอสมควรครับเพราะมันจะเสร็จเร็วก่อนกำหนดทำให้เขาเนี่ยต้องเร่งเวลาเตรียมแผนเร็วขึ้นหนึ่งอาทิตย์จากนั้นพระเอกเนี่ยก็โทรไปบอกกับคลายครับว่าเราจะต้องทำตามแผนเหมือนเดิมแต่ว่าจะต้องเร็วขึ้นล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นี่แหละสิ่งที่เขาเรียกว่างานเข้าจากนั้นพวกเขาก็เริ่มแผนเร็วขึ้นเลยครับแผนแรกเนี่ยก็คือโทรไปหาเจแว่นที่มีชื่อว่ากรีมาโทรไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเอาเค้กไปให้ครับเธอเป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่หน้าตู้เซฟพอกรีมาได้เค้กมาเนี่ยเธอก็ ชวนพวกเพื่อนๆมากิน แต่กินยังไม่ทันเสร็จ ก็พบว่ารถของเธอเนี่ยมีคนขับชน จนรถของเธอเนี่ยขับกลับบ้านไม่ได้ กรีมาก็ได้แต่เซ็ง รถก็พัง เค้กก็ยังกินไม่เสร็จ แถมประตูนิรภัยเนี่ยก็ล็อก เพราะเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันจะล็อกอัตโนมัติทำให้เธอยังไม่ได้กินเค้ก ส่วนพระเอกเนี่ยก็ได้แอบมาตอนกลางคืน แล้วก็ปลดท่อทางเดินอากาศ จากนั้นพวกเขาก็หย่อนแมลงสาบตามสีครับว่าแมลงสาบตามท่อเนี่ยมันจะเชื่อมไปถึงตู้นิรภัยเป็นสีอะไรบ้าง ส่วนโจเนี่ยก็ได้วางแผนในคุก โดยเขาเนี่ยไปขอร้องให้นักโทษคนหนึ่งที่เป็นพ่อบ้าน ช่วยทำการจลาจล และเขาเนี่ยจะมีส่วนแบ่งให้อย่างงามทำให้พ่อบ้านเนี่ยก็รับฟังข้อเสนอของโจรุ่งขึ้นเจ๊คลีมามาทำงานก็พบว่าเค้กที่เธอยังกินไม่หมดเนี่ยก็มีแมลงสาบขึ้น และแมลงสาบที่พวกเขาหย่อนเมื่อคืนเนี่ยก็เป็นตัวสีชมพูครับ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ปลอมตัวเป็นพนักงานกำจัดแมลงทำให้รู้พิกัดของท่อว่าจะต้องเจาะตามท่อไหนที่จะใช้ดูดเงินจากตู้เซฟ พอทุกอย่างเริ่มวางแผนเข้าที่เข้าทางเสร็จสรรพ พวกเขาก็เตรียมตัวที่จะแหกคุกออกไป โดยโจเนี่ยก็ไปเปิดน้ำสกปรกที่พวกนักโทษเนี่ยเอาไว้ล้างจาน มากินเพื่อให้ตัวเองเนี่ยท้องเสีย ซึ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยงานเปิดสนามแข่งรถก็ได้เปิดงานให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาดูการแข่งรถ ส่วนโจเนี่ยก็แกล้งท้องเสียในวันถัดมา เขากินอาหารไปได้ไม่กี่คำครับ ก็เกิดอาการอ้วกพุ่งท้องเสีย อาหารเป็นพิษซะอย่างนั้นทำให้ผู้คุมเนี่ยต้องจับตัวโจไปที่เรือนพบพยาบาล ซึ่งพอพยาบาลตรวจดูแล้วเนี่ยก็พบว่าโจท้องเสียจริงๆ ทำให้เขาเนี่ยพ้นมลทินครับ พ้นข้อสงสัยในเรื่องนี้ไปเลย ทางด้านน้องสาวพระเอกเนี่ยก็ได้แอบมาขโมยรถของผัวใหม่เมียเก่าพระเอกนั่นแหละครับ เป็นรถสีน้ำเงินสวยหรูซะด้วย เพื่อเอาไปใช้ในการทำภารกิจ ส่วนโจเนี่ยก็ขอพยาบาลไปเข้าห้องน้ำ และในตอนนั้นเนี่ยคลายก็ได้อาสาที่จะพาโจเข้าห้องน้ำเอง เพราะพยาบาลมีงานอื่นที่ต้องทำ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสไปเข้าห้องน้ำครับ โดยที่ไม่มีใครเห็น และโจเนี่ยก็ได้ใช้ความชำนาญในการงัดประตูระบายอากาศ แล้วก็เดินไปตามทางเพื่อแหกคุกหนีออกไปจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปเอากระบะไม้มาบังแฝงตัวที่ใต้รถ ทำให้เวลาผู้คุมเนี่ยตรวจสอบก็จะมองไม่เห็นพวกเขา และพวกเขาเนี่ยก็แหกคุกหนีออกไปได้ ส่วนพวกนักโทษในเรือนจำเนี่ยพ่อบ้านก็ได้สั่งให้ลูกน้องทำการจลาจลเกิดขึ้น จัดการกระทืบพวกผู้คุมครับ จับผู้ผู้คุมเนี่ยเป็นตัวประกัน โดยแกล้งทำเป็นเรียกร้องนะครับ สิทธิเสรีภาพเพิ่มเติม พอเกิดการจลาจลประตูทุกอย่างมันก็ล็อกครับทำให้พยาบาลเนี่ยก็ยังคงคิดว่าโจเนี่ยอยู่ในห้องน้ำ ส่วนพวกน้องชายของโจเนี่ยมันก็มาผสมบิ๊กบอมเทียม แล้วก็เอาไปปาในตู้บัตรเครดิตเพื่อตัดสัญญาณ ทำให้บัตรเครดิตในงานแข่งรถเนี่ยใช้ไม่ได้เลยสักใบ ต้องจ่ายเฉพาะเงินสดเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่โจกับคลายเนี่ยก็แหกคุกออกมาแฝงตัวเข้ามาในปั๊ม ผู้คุมเนี่ยก็แวะไปซื้อของเป็นประจำ ซึ่งในตอนนั้นเมลลี่น้องสาวพระเอกก็มาจอดรถรอรับพอดี โจกับเมลลี่เนี่ยก็ได้เจอกันและดูเหมือนว่าเมลลี่เนี่ยเธอจะสนใจในตัวโจด้วยนะ แหมมันตรงสเปคเหลือเกิน โจเนี่ยก็กำลังแก้ผ้าเปลี่ยนชุดครับ ไข่ห้อยตองแต่ง บอกว่าเมลลี่เธออย่าหันมามองนะ เดี๋ยวจะเจออนาคอนด้าเข้าจะเป็นเรื่องตาบอดเป็นกุ้งยิง ฉันไม่รู้ด้วยนะ ซึ่งเมลลี่เนี่ยเธอก็ขับรถเร็วมากนะครับ โดยที่ไม่กลัวตำรวจเลย แต่สาเหตุที่เธอไม่กลัวเนี่ยเป็นเพราะว่า ในเมืองเนี่ยมันมีเทศกาลนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยไปอยู่ที่งานแข่งรถหมด แล้วก็มีรถตำรวจแค่คันเดียว ซึ่งพระเอกก็ได้โทรแจ้งให้ไปสกัดจับรถคันสีม่วงเรียบร้อยทำให้เธอเนี่ยสามารถขับรถเร็วได้โดยที่ตำรวจไม่สนใจ ภายในงานด้วยความที่บัตรเครดิตใช้ไม่ได้ครับ ลูกค้าจะต้องใช้เงินสดอย่างเดียวทำให้เงินเนี่ยมันก็เยอะเป็นพิเศษ พนักงานเนี่ยก็ต้องส่งเงินผ่านกระบอกสูญญากาศ เพื่อไปสะสมไว้ในตู้เซฟก่อน แล้วค่อยมานับทีหลัง เพราะว่าเงินเนี่ยมันเยอะมากนะใครทำงานเซเว่นเนี่ยน่าจะรู้ระบบนี้ดี จากนั้นเมลี่เนี่ยก็พาพวกเขาขับรถมาถึงสนามแข่งรถ แล้วโจเนี่ยก็ขอซื้ออุปกรณ์ที่จะทำ Big Bomb เพิ่มเติมเล็กน้อย เขาซื้อ gummy bear ไปสองห่อครับ gummy bear ก็คือตุ๊กตาเยลลี่นะที่เป็นรูปหมีมีหลายๆสีนั่นแหละ ส่วนทางด้านพวกนักโทษเนี่ยก็ยังคงก่อการจลาจลแกล้งทำเป็นว่าเรียกร้องสิ่งที่พวกเขาสนใจจนพัสดีเนี่ยต้องยอม เพราะว่าพัสดีเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะแจ้งไปที่หน่วยงานที่ใหญ่ ไม่อยากให้คุกของเขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับงาน ส่วนโจกับคลายเนี่ยก็ได้แอบมุดเข้าไปในที่ทิ้งขยะ แล้วก็เดินตามทางครับจนกระทั่งไปเจอที่ขุดเหมืองที่พระเอกได้บอกไว้ แล้วก็ไปเจอกับท่อส่งเงิน จนเจอกับพระเอก พระเอกเนี่ยก็เตรียมของครับที่โจนั้นได้สั่งเอาไว้ ที่จะเอาไว้ผสมทำเป็น Big Bomb นั่นแหละ จากนั้นโจเนี่ยก็ทำการผสมสูตรครับ ซึ่งมันก็เป็นสูตรที่พวกพระเอกไม่มีวันเข้าใจนะ ใช้ gummy bear ใช้เจลลี่ ใช้กาวใช้อะไรโอ้โหกูนึกว่าจะเป็นพวกมืออาชีพมากกว่านี้ แต่โจเนี่ยบอกว่าก็พวกแกเนี่ยบอกว่าไม่ให้ฉันเนี่ยใช้ Big Bomb จริงๆ เพราะจะผ่านเข้ามาในด่านตรวจจับเซ็นเซอร์ไม่ได้ฉันก็เลยต้องใช้แบบนี้ไงล่ะ โจเนี่ยถึงขั้นเขียนสูตรให้พวกพระเอกได้ดูเลยนะครับ เผื่อพวกพระเอกจะเข้าใจบ้าง แต่ก็อย่างว่าแหละครับ พระเอกเนี่ยก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรวะ มันเป็นเหมือนหลักการวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้นะ จากนั้นโจเนี่ยก็เอา Big Bomb ที่ตัวเองประดิษฐ์ขึ้นครับ ยัดเข้าไปในกระบอกกระสวย แล้วก็ยัดไปยังท่อที่พวกเขาเนี่ยปล่อยแมลงสาบสีชมพูเข้าไปนั่นแหละ ไอ้เครื่องดูดอะไรเนี่ยมันก็ทำงานเฉพาะกลางวันนะครับ ตอนเปิดเครื่อง พอยัดเข้าไปเนี่ยเครื่องมันก็ดูดไปโผล่ที่ห้องเก็บเงิน แล้วมันก็เกิดบึ้มจนในเครื่องดูดเงินเนี่ยมันก็พังครับ พอเครื่องพังปุ๊บเนี่ยมันก็มีควันเต็มไปหมดเลย ไหลออกมาจากท่อดูดเงินทำให้พวกพนักงานเนี่ยสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เลยโทรไปแจ้งที่หน่วยความปลอดภัย หน่วยความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณแจ้งเตือนนะว่ามีไฟไหม้หรือว่าอะไรในห้องเก็บเงิน แต่ก็จะส่งคนไปดูสำรวจด้านล่างดูแล้วกัน ส่วนพวกนักโทษเนี่ยก็ได้ทำการปกปิดไม่ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังทำอะไร ส่วนพวกพระเอกเนี่ยหลังจากที่ระเบิดเครื่องเก็บเงินแล้ว มันก็ดูดเงินเข้าไปไม่ได้ครับ พวกเขาเนี่ยก็เลยสอดท่อเพื่อใช้แรงลมเนี่ยดูดเงินออกมาแทน ซึ่งเงินเนี่ยมันก็ปลิวว่อนครับมากมายมหาศาล พวกเขาเนี่ยเก็บใส่ถุงขยะครับมัดปาก ระหว่างนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุผิดพลาด จนแขนปลอมของคลายเนี่ยถูกดูดเข้าไปในห้องเก็บเงิน คลายเนี่ยก็เลยกลัวว่าถ้าพวกตำรวจตามมาเจอแขนของเขาเนี่ยเขาอาจจะตามมาโดนจับทีหลังได้ แต่พระเอกเนี่ยก็สัญญาว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะดูดออกมาให้หมด รวมถึงแขนปลอมของคลายด้วย ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยรถแข่งก็ได้ทำการแข่งกันอยู่นะครับ มีการถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ พวกเขาก็ดูดเงินออกมาได้ส่วนหนึ่งแล้วน้องของโจเนี่ยก็ขับรถแกล้งทำเป็นคนทิ้งขยะดันขับไปเจอกับพวกรปภครับที่ลงมาตรวจควันแต่โชคดีที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้สงสัยอะไรก็เลยปล่อยผ่าน พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตรวจครับจนเจอว่าควันเนี่ยมันมาจากไหน จนพวกเขาได้พบว่าควันเนี่ยมันอาจจะมาจากห้องทำงานนั่นเองที่พนักงานคนหนึ่งเนี่ยแอบสูบบุหรี่แต่พนักงานคนนี้เนี่ยก็คือไอคนที่มันสูบบุหรี่อยู่หน้าบาร์นั่นเองนะครับพระเอกเนี่ยก็ชวนมาทำภารกิจนี้ด้วยทำให้พวกเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรส่วนทางด้านโจกับพวกน้องของเขาเนี่ยก็ดันเปิดประตูไม่ได้ทำให้ขนเงินออกไปไม่ได้นะครับพระเอกกับโจเนี่ยก็เลยมาตามดูว่าทำไมมันไปช้าจังวะสุดท้ายเนี่ยมันก็แค่โซ่พันประตูครับพระเอกเนี่ยก็ต้องมาตามแก้ไขให้ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะรีบขนเงินออกไปทั้งหมดแล้วก็กลับไปยังจุดนัดพบซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยแม็กซ์กับนักแข่งรถของเขาเนี่ยก็ดันทะเลาะกันใต้อุโมงค์เนื่องจากแข่งแพ้และบังเอิญว่าแม็กซ์เนี่ยก็ดันไปเจอคลายครับบาร์เทนเดอร์แขนด้วนที่จำได้แต่แม็กซ์เนี่ยก็ไม่รู้นะว่าคลายเนี่ยเขาติดคุกอยู่คลายกับโจเนี่ยก็เลยรีบวิ่งออกมาไปหามอลลี่ครับแล้วก็ให้มอลลี่เนี่ยขับรถกลับไปส่งพวกเขาที่เดิมส่วนพระเอกเนี่ยหลังจากที่ขนเงินออกมาแล้วเขาก็กลับไปที่รถแล้วก็เอาถุงเงินที่มัดปากเชือกถุงสีแดงที่เตรียมเอาไว้เนี่ยเตรียมตัวทำตามแผนต่อไปที่เขาได้วางไว้เป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกนักโทษเนี่ยก็ได้ทำการก่อการจลาจล จุดไฟเผาครับก่อเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นทำให้พัสดีเนี่ยก็แจ้งหน่วยดับเพลิงให้มาระงับเหตุที่เรือนจำแล้วโจกับคลายเนี่ยก็ได้แฝงครับแอบใส่ชุดหน่วยดับเพลิงติดรถเข้าไปในเรือนจำแล้วก็กลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอหน่วยดับเพลิงเนี่ยไปถึงเรือนจำครับซึ่งไอ้เพลิงที่มันไหม้เนี่ยพวกเขาก็จุดในถังขยะเออมาถึงแล้วก็ฉีดซะหน่อยแล้วกันพอทุกอย่างสงบลงพยาบาลก็เดินตรวจตามห้องดูแล้วก็พบว่าโจน่ะก็อยู่ในห้องพยาบาลแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแม่มีทั้งพยานหลักฐานครบเลยส่วนเมลลี่เองเนี่ยหลังจากที่ขโมยรถของวูดออกมาใช้เนี่ยก็ได้เอากลับมาคืนเจ้าของเต็นท์อย่างวูดก็ตกใจแล้วครับเฮ้ยทำไมรถกูเป็นแบบนี้วะเนี่ยใครมาทำอะไรรถกูวะแต่ก็หาหลักฐานไม่ได้ครับไม่รู้ใครทำและจากนั้นเนี่ยวันเวลามันก็ผ่านไปปรากฏว่าพระเอกเนี่ยดันเอาเงินเนี่ยที่ปล้นมาได้กลับไปคืนกับพวกเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาจอดรถทิ้งไว้นะข้างๆร้านสะดวกซื้อ เอฟ บี ไอ เนี่ยก็มาตรวจสอบเรื่องนี้ครับพวกเขามาดูที่เกิดเหตุว่าพวกโจรเนี่ยมันปล้นเงินไปได้ยังไง เอฟ บี ไอ ก็พยายามจะหาหลักฐานหารอยลายนิ้วมือแต่ก็ไม่พบอะไรเลยสักอย่างครับเพราะพนักงานขุดเหมืองแต่ละคนเนี่ยก็ดันใส่ถุงมือหมดเลยตามกฎข้อบังคับของสหภาพนั่นเองทำให้ เอฟ บี ไอ เนี่ยไม่สามารถที่จะหาหลักฐานอะไรได้เลยจากนั้น เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้ข่าวว่าแม็กซ์เนี่ยได้เห็นเหตุการณ์ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นโจรครับก็คือบาร์เทนเดอร์แขนด้วนแต่ทว่ามันก็ไม่มีหลักฐานครับมีแต่คำพูด เอฟ บี ไอ เนี่ยก็เลยทำอะไรไม่ได้ครบ เก้าสิบ วันเนี่ยคลายก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำและเขาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติเงินเนี่ยก็ยังไม่ได้นะเพราะพระเอกยังไม่ติดต่อยังไม่คุยอะไรเลย เอฟ บี ไอ เนี่ยก็พยายามตามสืบไปที่เรือนจำครับว่ามีเหตุอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าซึ่ง เอฟ บี ไอ ก็ถือว่าเก่งเลยนะตามสืบว่าคลายเนี่ยเข้ามาเจอกับโจก่อนหน้านี้พวกสองพี่น้องคลายกับพระเอกเนี่ยก็มาเยี่ยมโจซึ่งมันก็เป็นเรื่องบังเอิญ และหลังจากนั้นสนามแข่งรถก็ถูกปล้นเงินหายไปซึ่งมันเป็นเรื่องบังเอิญหมดเลยแต่พัสดีเนี่ยก็ไม่ได้ให้การอะไรเพิ่มเติมครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการให้เรือนจำเสื่อมเสียชื่อเสียงไม่มีนักโทษคนไหนแหกคุกแน่นอนผมยืนยันได้และการที่พวกอาชญากรจะรู้จักกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเรือนจำของผมสุดท้าย เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยครับแต่จากจุดนี้เนี่ยพัสดีก็เริ่มสงสัยโจเพิ่มเติมแล้วแหละอาจจะเป็นจริงอย่างนั้นก็ได้นะโจมันอาจจะแหกคุกออกไปได้พัสดีเนี่ยก็เลยมาสั่งสอนครับหมู่นี้เนี่ยแกมักจะท้องไส้ดีขึ้นเยอะเลยนะทำไมไม่เห็นท้องเสียมันคราวก่อนเลยทำให้โจเนี่ยโดนกระทืบซ้ำเยจากผู้คุมไปอีกรอบหนึ่งก่อนจะถูกสั่งขังขึ้นซอยจนกว่าจะถึงวันปล่อยตัวนะและอีกสองเดือนต่อมาครับโจก็ถูกปล่อยตัวออกมาไม่มีใครมารับเขาเลยเงินติดตัวสักแดงเดียวก็ยังไม่มีโจเนี่ยก็ไปตามหาพระเอกครับเขาไปหาใครที่บาร์บอกว่าพระเอกอยู่ไหนฉันอยากคุยด้วยทำไมถึงได้เอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปคืนกับพวกเจ้าหน้าที่ซึ่งคลายเนี่ยก็ไม่รู้เลยครับเพราะพระเอกไม่บอกอะไรเลยซึ่งเวลาเนี่ยก็ผ่านไปหกเดือนกว่าแล้วนะครับแต่ว่า เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ตามจับคนร้ายไม่ได้แถมตอนนี้เนี่ยบริษัทการเงินที่โดนขโมยเงินไปเนี่ยเขาก็ได้เงินประกันมาคืนแล้วทำให้เขาเนี่ยก็ถอนแจ้งความแล้วก็ไม่สนใจเรื่องที่เงินโดนขโมยแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เอฟ บี ไอ ก็จับโจรไม่ได้ครับไม่นานนักเนี่ยโจที่อยู่บ้านคนเดียวเขาก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักออกมาจากหน้าบ้านพอออกไปดูก็ไม่เจอใครเจอแค่พลั่วสีแดงคันหนึ่งก่อนที่เขาจะนึกขึ้นได้แล้วก็เอาพลั่วเนี่ยแหละไปขุดใต้ต้นโอ๊กที่เขาเคยฝังเงินเอาไว้ที่เคยคุยกับพระเอกจนกระทั่งเขาเนี่ยได้เจอว่าเงินที่พระเอกไปปล้นมาเนี่ยมันถูกฝังไว้ใต้นี้นี่เองนั่นก็หมายความว่าพระเอกเนี่ยถึงเวลาที่ต้องแจกจ่ายเงินแล้วความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนการของพระเอกพระเอกเนี่ยได้แกล้งเอาโซ่ไปพันกับประตูอัตโนมัติเพื่อดึงความสนใจครับให้โจเนี่ยละสายตาจากเงินแล้วก็ให้เมลลี่กับไอ้คนดูดบุหรี่เนี่ยมาดูดเงินเพิ่มครับแล้วก็เอาไปซ่อนพระเอกเนี่ยก็ดูดจนได้แขนปลอมของคลายออกมาด้วยและเขาเนี่ยก็ตามเก็บตามเช็ดหลักฐานไปไล่ต่อท่อประกอบเข้าคืนทั้งหมดเรียกว่าพระเอกเนี่ยทำงานได้เนียบมากๆเขาไล่เช็ดหมดครับทั้งรอยนิ้วมือรอยอะไรต่างๆเช็ดหมดเกลี้ยงพระเอกเนี่ยเอาเงินส่วนที่เหลือครับที่ปล้นมาเพิ่มไปทิ้งไว้ที่รถขนขยะมัดด้วยปากถุงสีแดงฝังกลบไว้ครับไม่ให้ใครเจอก่อนที่จะแจกจ่ายเงินให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและเขาเนี่ยก็อยากจะให้แม้กระทั่งนางเอกอย่างซินเวียเนี่ยเธอก็ได้เงินจากพระเอกด้วยเพราะว่าเธอเนี่ยทำงานสาธารณะจิตอาสาคอยช่วยคนมาตลอดส่วนเจ๊กรีมาก็ได้เงินเหมือนกันครับเอาไปซื้อรถใหม่โดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าใครส่งเงินให้เธอพ่อบ้านในเรือนจำเนี่ยก็ได้เงินเหมือนกันหลังจากที่เขาออกจากคุกมาแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งอย่างที่ต้องการจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ขับรถไปหาลูกสาวที่ตอนนี้เนี่ยเมียเก่าของเขาย้ายที่อยู่ไปอยู่ไกลกว่าเดิมแต่เขาก็ยังคงแต่งตัวโทรมๆแบบเดิมนะโดยแกล้งทำว่ามาสมัครงานแถวนี้เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาวของตัวเองมากขึ้นพอทุกคนได้ส่วนแบ่งครบแล้วเนี่ยก็ happy ending ครับพระเอกเนี่ยก็มาที่บาร์แล้วเขาเนี่ยก็นัดกับนางเอกเพื่อเดทกันส่วนโจกับน้องสาวพระเอกเนี่ยก็ได้ออกมาเดทกันเหมือนกัน ทั้งคู่ก็จีบกันเหมือนว่าชอบชอบกันด้วย คลายน้องชายเนี่ยก็สงสัยครับว่าพระเอกรู้ได้ยังไงว่าถึงเวลาไหนจะต้องเอาเงินมาแจกจ่ายทุกคน ซึ่งพระเอกเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยค้างค่าโทรศัพท์มาสามเดือน ปกติแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยสัญญาณจะต้องโดนตัดไปเลย แต่ผ่านมาหกเดือนกว่าแล้วเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ของพระเอกยังไม่โดนตัดครับทำให้เขารู้ว่า เอฟ บี ไอ ใช้เครื่องดักฟังของเขาอยู่ แล้วพอโทรศัพท์ของเขาโดนตัดปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้ได้ทันทีว่า เอฟ บี ไอ เนี่ยน่าจะเลิกยุ่งคดีของเขาแล้ว เป็นนั้นว่าปิดคดีอย่างสวยงามทำให้พระเอกเอาเงินมาแจกจ่ายทุกคนได้ ซึ่งพอทุกคนได้เงินก็แฮปปี้เลยครับ แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามากินเหล้าในร้าน เป็นผู้หญิงลูกค้าหน้าใหม่ ซึ่งเธอก็คือ เอฟ บี ไอ นั่นเอง ที่อาจจะไม่ยอมลดละเลิกในการตามสืบตามจับคนร้าย และเรื่องราวของหนังเรื่องโลแกนลัคกี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ครับก็เป็นหนังที่ดูแล้วสนุกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะหนังอาจจะยืดไปสักนิดนึงนะครับแต่ว่าพอโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้รวมๆแล้วเนี่ยผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปที่เจ็ดเต็มสิบคะแนนคุณผู้ชมให้เท่าไหร่ถ้าเคยดูก็ลองคอมเมนต์คะแนนกันไว้ได้นะครับถ้าเกิดเคยดูก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอมีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ